ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนทรายทองเฉลิมวิทย์ โรงเรียนทรายทองเฉลิมวิทย์ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 110 หมู่ที่ 6 ตำบลท่าสีดา อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 224 คน มีครูและบุคลากรทั้งสิ้น 17 คน และมีนายประเวศการินเป็นผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนทรายทองเฉลิมวิทย์มีเนื้อที่ 29 ไร่ 96 ตารางวา มีอาคารเรียน 4 หลัง อาคารอเนกประสงค์ 2 หลัง และบ้านพักครู 2 หลัง โรงเรียนทรายทองเฉลิมวิทย์ได้มีการดำเนินโครงการโรงเรียนน่าอยู่บ้านพักครูน่ามอง โดยมีการดำเนินงานเกี่ยวกับด้านสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ การจัดภูมิทัศน์ อาคารเรียนอาคารประกอบ ด้านการบริหารจัดการและด้านการป้องกันในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ดังนี้ กิจกรรมพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน โดยนักเรียนและครูดำเนินการพัฒนาเขตพื้นที่รับผิดชอบ ในบริเวณโรงเรียนให้มีความสะอาดสวยงามและเป็นระเบียบ มีการสร้างแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน เช่น ต้นไม้มีชีวิต โดยการนำสื่อเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการเรียนรู้ นักเรียนสามารถสแกน QR Code และศึกษาข้อมูลของต้นไม้และพฤกษาชาติ เป็นการบูรณาการการเรียนในเนื้อหาที่เรียนในชั้นเรียน 2. กิจกรรมสวนป่าเพื่อการเรียนรู้ โดยการนำเมล็ดพันธุ์ต้นยางนาที่มีอยู่มาเพาะพันธุ์และนำไปปลูกในบริเวณโรงเรียน เพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ไม้ยางนา และยังมีการนำต้นกล้าพันธุ์ไม้ยางนาจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้กับนักเรียน นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการเรียนรู้ในด้านต่างๆ และการนำทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่ เช่น การทำแนวกันไฟป่า การนำเศษใบไม้และเศษพืชมาทำปุ๋ยหมัก เป็นการรักษาสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน และเป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในโรงเรียน ให้เป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดี 3. ปรับปรุงอาคารเรียนและห้องเรียน มีการจัดสื่อการเรียนการสอนทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ เช่น อุปกรณ์การสอน โสตทัศนูปกรณ์ และป้ายนิเทศต่างๆในห้องเรียน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตามจุดประสงค์ของการเรียนการสอนที่กำหนดไว้ได้อย่างง่ายและรวดเร็ว แสงสว่างภายในห้องเรียนได้จากแสงธรรมชาติและแสงจากหลอดไฟ จะต้องมีความสว่างเพียงพอ ห้องเรียนมีการระบายอากาศและการถ่ายเทอากาศที่ดี การจัดสภาพแวดล้อมในชั้นเรียนให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนการสอน เพื่อช่วยส่งเสริมให้กระบวนการเรียนการสอนดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยสร้างความสนใจใฝ่รู้ ใฝ่ศึกษา ตลอดจนช่วยสร้างเสริมความมีระเบียบวินัยให้แก่ผู้เรียน เป็นผลให้นักเรียนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปตามจุดมุ่งหมายของการเรียนการสอนได้อย่างถูกต้องเหมาะสม กิจกรรมบ้านพักครูน่ามอง โดยการส่งเสริมให้มีการจัดภูมิทัศน์ และตกแต่งบ้านพักครู ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของสถานศึกษา ประดับตกแต่งด้วยดอกไม้และพันไม้ ให้มีความสวยงามเป็นสัดส่วน ส่งเสริมให้มีการใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน การป้องกันในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้มีการดำเนินการดังนี้ 1. มีมาตรการคัดกรองวัดไข้อาการเสี่ยงและประวัติเสี่ยง 2. ให้นักเรียน บุคลากร และผู้เข้ามาในสถานศึกษาทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า 3. มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์อย่างเพียงพอ 4. จัดเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล อย่างน้อย 1-2 เมตร 5. เปิดประตูหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท ทำความสะอาดห้องเรียนและบริเวณต่างๆ 6. พิจารณาควบคุมจำนวนนักเรียน ลดความแออัด 7. จัดหาสื่อความรู้ป้องกันควบคุมโรคโควิด-19 สำหรับใช้ในการเรียนการสอน 8. เตรียมความพร้อมด้านการเรียนรู้ของเด็กตามวัยและสอดคล้องกับพัฒนาการด้านสังคม อารมณ์ 9. สร้างความเข้มแข็งของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากการดำเนินโครงการและการจัดกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้โรงเรียนทรายทองเฉลิมวิทย์ เป็นสถานศึกษาที่มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน พื้นที่บริเวณมีความสะอาดสวยงาม ภูมิทัศน์มีความร่มรื่น อาคารสถานที่ได้รับการบำรุงซ่อมแซมให้มีความพร้อมและปลอดภัย สามารถดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เป็นไปตามหลักสูตรของสถานศึกษา และความต้องการของชุมชนได้อย่างมีคุณภาพ